โอ้บรรยากาศการเดินทางของบ้านหนองเม็กครับ เป็นป่าครับเดินทางเข้าป่าออกจากโรงเรียน บ้านห้องขามานะครับเขาบอกให้มาอีกทางหนึ่งลองดูอะไรประมาณนั้น ก็เลยลองดูนะครับ เป็นป่าเลย เขาเรียกว่าบ้านหนองเม็ก เราจะกลับราษีไศลครับ แต่เราไม่เคยมาเลยนะ แต่ว่า เขาแนะนำบอกว่าลองดูก็โอเค ก็ลองครับ นะ ต้องลอง บ้านหนองเม็กนะครับอำเภอราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ แต่ว่า ก็ไม่เคยเลย ไม่เคยมาสักทีนะครับเนี่ยครั้งแรก บรรยากาศดีมากเลยนะพี่น้อง นะข้างล่างตรงนี้ลงไปจะเป็นทุ่งนาแล้วก็ เป็นแบบคล้ายๆ ชายป่าเนี่ย ข้างซ้ายจะเป็นป่า ข้างซ้ายป่าข้างขวาเป็นทุ่งนาและป่ามันนะครับ ไม่รู้ว่าป่า ออกจากตรงนี้จะไกลแค่ไหนแต่ดูตาม แอปลิงเนี่ยป่าพื้นที่กว่า40ไร่นะครับ แต่พื้นที่ป่านั้นก็ เป็นพื้นที่ของโรงเรียนทั้งหมด อันนี้ครูแมนตามหลังมานะครับ <laughs> ครูราศีตามหลังกันมาแต่ว่า ไม่ เราไม่เคยมากันทั้งคู่ ต่างคนก็ ต่างอยากลองนะอยากลอง เส้นทางดูนะครับประมาณนั้น นี่ก็มาเรื่อยๆครับ บีบแต่หน่อยเพื่อ ว่ายจริงๆด้วย <laughs> พอความรู้สึกเราบอกว่าบีบแต่หน่อยก็จะมีรถสวนมาพอดีนะครับก็ดีให้สัญญาณนะครับ สัญญาณรถอ้าวมาเจอหมู่บ้านแล้วครับ โอ้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ด้วยดูเนี่ยต้นไม้ <laughs> มันยื่นออกมา โอ้เป็นป่าเลยครับอุดมสมบูรณ์มากๆโอ้เป็นวัดครับพี่น้อง เป็นวัดป่า วัดป่าวัดป่า วัดป่า มาอยู่ข้างในแบบ เป็นโค้งหักศอกมาเลยว่าแล้ว <laughs> มีรถมาจริงๆด้วย <laughs> ดีแล้วเราที่เราบีบแต่ว่ะเฮ้ย <laughs> มองไม่เห็นไหมมองไม่เห็นนะในกล้องมองไม่เห็นมีรถขายกับข้าวเข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของวัดทั้งหมด ไม่มีอะไรวัดเป็นมีศาลาแล้วก็มี ศาลาของวัดแล้วก็จะมีพื้นที่เฉพาะ นิดๆหน่อยๆ ตอนแรกว่าถ้าเป็นวัด อะไรนะที่มัน ถ้ามันสวยงามจะลองจอดถ่ายคลิปแต่ว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่ป่ามันไม่ใช่วัดแบบนั้นเป็นสำนักสงฆ์ โอ้ป่าลึกเลยว่ะเฮ้ยเข้ามาเรื่อยๆครับลึกเข้ามาเรื่อยๆสมกับเป็นป่านี้ที่เขามาหาเห็ดกันผมขับรถผ่านอีกฟากหนึ่งเนี่ยยายแกหาเห็ดอยู่ ฟากหนึ่งที่ผมมองมาเขาจะจอดรถหาเห็ดกันพื้นที่มันพื้นที่ป่าใหญ่มากๆถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ควรอนุรักษ์ไว้ครับ ควรอนุรักษ์ไว้ บีบแต่หน่อย ขอทางเจ้าที่ทางด้วยแล้วก็เผื่อรถมีมาเห็นไหมเป็นโค้งอย่างเงี้ยก็ควรให้สัญญาณนะครับเพราะว่า บางคนเขาไม่ให้สัญญาณขี่ก็ขี่เลย แต่ผมมองว่ามันไม่ดีนะควรจะให้สัญญาณด้วย เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเราให้บีบแต่ครั้งหนึ่งปิ๊กเนี่ยรถกับข้าวมาเขาก็ แกคงจะตกใจเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไงก็รักษาเลนตัวเองไว้ครับให้อยู่ในเลนของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ การขับรถ ไม่ได้มาสอนนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆน่าจะหลุดป่าแล้วแหละน่าจะเป็นที่ของชาวบ้านแล้วแหละนะครับ เข้าหมู่บ้านแล้ว น่าจะเป็นที่ของชาวบ้านแล้วแหละทีนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของการ ต้นไผ่แล้วเห็นไหมมีต้นไผ่เป็นอะไรเป็นสวน ไปไหนต่อทีนี้ อบต.หนองอึ่งอ๋ออบต.หนองอึ่งเหรอ ออกมาตรงไหนอ่ะ <laughs> เฮ้ยวัดใช่วัดห้วยใหม่ไหมนี่หรือไม่ใช่ เอาแล้ววันนี้ อ้าวเฮ้ยแล้วมันจะเลี้ยวไปที่ไหน บ้านเปื่อยหนองเม็กเอาแล้ว ถามแล้วนี่เฮ้ย ถามหน่อยครับ ผมเพิ่งเคยมาไอ้ราศีเขาจอดทางไหน
นำทางยางไปเลย
ออกไปนี่วะนี่
ไปบันค้ามัน
อ๋อบัตรอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ เออว่ะเฮ้ยเพิ่งเคยมาต้องถามทางกันนะครับเนี่ยออกมานี่ครับ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เอาละทีนี้โอเค มันงงแต่ตรงนั้นแหละ ตรงนี้เราผ่านประจำแหละทางถนนเส้นนี้อ๋อตรงนี้เองที่น้ำท่วมขึ้นมา ปีที่แล้วแสดงว่าน้ำท่วมป่าเลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงที่เราผ่านประจำทุกวันเลยผ่านทุกวัน เราผ่านทุกวันนี่ครับผ่านทุกวันเลยแต่เราไม่เคยรู้ เราก็เคยแต่ถามเขาว่าเอ้าน้ำท่วมเลยครับในตรงนั้นแหละเมื่อกี้เนี่ยน้ำท่วมเลยครับ ไปกลับราศีบ้านเราโอเคครับรู้ทางแล้วแหละ เหมือนเขาว่าจริงๆว่า ถ้าไม่มายายจะรู้นะท่านอันนี้ท่านผอท่านแนะนำนะท่านผอโรงเรียนบ้านของขาบอกว่า ลองไปดูแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็ลองพอดีเลยโอเคครับคลิปนี้ นำมาฝากมาต้อนกันพี่น้องเอ้ย วันนี้มาส่งครูใหม่เด้อ กลับครับกลับ